สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่ผม NONTAWAT นะครับผมก็อย่าลืมไปซื้อเสื้อผ้านะกางเกงกางเกงนะครับแล้วมึงใส่เสื้ออะไรเนี่ย
ใส่กางเกงก็ใส่นี่ไง
โอเค
ดูไอ้นี่ดิไอ้นี่ดิ
ไอ้หลังออกไปไป
ดูกางเกง
โรงเรียนก็ไม่ไป
อ๋อฉลามรถกูไอ้เหี้ยเตะหน้าเลยเดี๋ยว
<laughs> คือตอนนี้ไอ้ไอ้มันได้มาแล้วได้ขวดมาแล้วนะครับจากคลิปที่แล้วที่เราสั่งขวดไปเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าของจะได้มาครบหรือเปล่านะครับแต่จะดูนี่ก่อนนะอันนี้มันเป็นอย่างนี้นะเราไม่ได้ทำอะไรเด็ดขาดเลยนะครับ
ใช่ ไม่ได้ทำ
แกะเลยนะ
แกะเลยแกะเลย
เดี๋ยวเรามาดูว่าขวดมันจะเป็นยังไงนะครับที่เรา
โอ้ยจบแล้ว
<laughs> ขวดมันจะเป็นยังไงนะครับผม
แล้วพี่ไม่บะมันเลยวะ
เฮ้ย
อ้าว
<laughs> นี่ไงเอา
บะดีบะดี
บะ
อุ้ย อุ้ยทิมทิมชิ้นงานแล้ว
เฮ้ยนี่ไงขวด
โอ้
นี่เอ้ยขวดสวยขวดสวยขวดสวยขวดแจม
เฮ้ยเฮ้ย
ขวดสวยขวดแจมขวดสวยขวดแจมเฮ้ยฝาอยู่ไหนอะ
ฝาอยู่นี่ฝาอยู่นี่
นี่ครับผมนี้เราได้ขวดมันจะแก๊ปไหมมันจะก๊อกไหมเพราะว่าเฮ้ยทำไมมันมันดูสกปรกจังวะ
ไม่ต้องล็อก
ข้างนอกข้างนอกเดี๋ยวข้างนอก
เออ
เฮ้ยตีเข้าข้างเขาแยะ
ไปซื้อ
ดูแม่งทิม
ไม่ใช่มันเป็นอย่างนี้ขนส่งมันกระแทก
พลาสติกไม่น่าบุบนะจริงอะ
อ่ะลองดูดิว่ามีโอ้ยคุณมาขวดน้อยจังวะ
ไม่มันกว้างหรือเปล่า
แล้วมึงจะขายกี่บาทถ้าสมมติขาย
สองร้อยห้าสิบโอ้โห
กูไม่ช่วยแล้ว ขายราคาเนี้ย มามามาไหนไหนลองแก๊ปสักขวดหนึ่งดิถ้าไม่ได้เราอาจจะต้องคืนเขาเลย
ไม่ขายคน
ต้องหมุนต้องหมุน
นี่เรียบร้อย
ได้ยัง
ได้แล้ว
อ่ะเสียไปแล้วขวดหนึ่ง เสียไปแล้วขวดหนึ่ง
ขวดเท่าไหร่ลองคิดดูยัง
ขวดละสามบาทพี่ตี
โอ้โคตรแพงกันเนาะ
เออแพง
เอามึงบอกให้กูสั่ง แล้วมาบอกแพงทีนี้
ไม่แพงไม่แพงไม่แพงเฮ้ยไอ้เต็นท์อยู่ไหนเดี๋ยวเราลองจำลองเอ้ยเอาเต็นท์มานี่ไงเต็นท์จำลองเป็นพ่อค้ากูคิดได้หมดแล้ว
เออมามอไซค์แล้วก็ต้องแบกเต็นท์ไปด้วยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ต้องก็หมายถึงว่าเฮ้ย
จำลอง
เอ้ย
เข้าใจคำว่าจำลองไหมเนี่ย
จำลองเทสว่าเออเราจะเป็นพ่อค้าพ่อครัวเนี่ย
อ่ะ
ต้องเป็นยังไงคือมึงมึงจะเคี่ยวใบเองเหรอ
เที่ยวเองเลยผมตุนเอง
อุ้ย
เกาะเสื้อกูดำปีเลย
ดูดูดิ
เฮ้ยพี่ตีเหยียบให้หน่อยเดี๋ยวจะเอาไปทำเหยียบปอกอุ้ยเหยียบเลย ปากนี่หว่า
เฮ้ยยังมันตัวใหญ่ยังวะ
สีดำด้วย
มันได้กับคังคก
มันดีตัวเนี้ย
ไอ้เจ๊เนี่ยมันมันก่อติดไหม
ขึ้นรถแล้ว
เฮ้ยเหยียบให้หน่อยพี่
เฮ้ย
ไปไหนแล้ว
เอาหน้ามาอย่างเงี้ยพี่เอาให้หน่อย
เฮ้ยหน้าไหมนี่นี่
ไปไหนแล้ว อ๋อนี่อยู่หน้าใหม่
เดี๋ยวมันใจยาไอ้ไอ้จะฆ่าน้อง
ผมไม่ชอบ
เฮ้ยกลับมาแล้ว
เกี่ยวทิ้งไปด้วยเกี่ยวทิ้งไปด้วย
ไอ้ไอ้มันเยี่ยใส่ขวดเลยไอ้ไอ้ขวดเนี้ยมันโดนเยี่ยมึงสั่งใหม่กูขอได้ไหม
เฮ้ยนี่เหลี่ยมดีวะ
เฮ้ยตั้งตั้งใจแค่นี้พอเดี๋ยวตำรวจเห็นหน้าว่าว่าใครขายเราจะโดนจับฟรีเอา
เออนี่แหละแค่นี้แหละเอา
ไม่เอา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 ทำไม่ดี
เอาไอ้เหี้ย
เวลาเราขายเราต้องเอาจริงเอาจังเนี่ยเดี๋ยวซ้อมไหมเนี่ยเฮ้ยโดนหมดแล้ว
ใช่
อะไร
ไอ้ดวง พี่เต๋
ดึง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 ช่วยดึงหน่อย
นี่นะครับผมนี่กำลังจะเปิดร้านให้ไอ้ไอ้นะเฮ้ยเดี๋ยวไปตั้งโน่นไปตั้งโน่นไปยกยกยกสูง
ยกคนละมุมคนละมุม
ระวังไอ้หลังรถรถ
ไอ้ล่างรถ
ไอ้หลังมึงก็ยกสูงๆดิโง่
โทษนะครับโทษนะครับ
โอ้ยลำบากใช่ไหมขอโทษนะครับ
โทษครับโทษครับ
สารเนี่ยต้องเปลี่ยนสารใหม่เดี๋ยวกูเตะบอลไก่เกมจนพังเลย
ใช่เหรอ
เออมาขอเข้ามาก็เป็นว่าเล่นเลย จริงๆนี่สาระเลยนี่อ่ะอันนี้เดี๋ยวเราลองจำลองการขายนะครับผมหลังไปเอาเอาโต๊ะมา เดี๋ยวมึงลองเป็นพ่อค้า
เอาเลย
กูจะได้ดูกูจะได้ปรับโงเฮงว่าเฮ้ยไอ้นี่มึงต้องไงแต่อย่างแรกที่มึงซื้ออะไรบ้างแล้ว
หม้อมี
มีหม้อมีเตา
เตา
มีขวด
ขวด
อีกอย่างนึงมึงไปซื้อนางกวัก กับแมว
แมวกล้ามใหญ่อ่ะ
เนี่ย ต้องซื้อต้องมี
อ่าได้ได้ได้
เดี๋ยวจะให้กูรู้นะว่าวันวันจริงแม่มึงไปนั่งขาย แม่มึงเหมาหลายงานแล้วนะอย่างงี้นี่นะครับผม
โอ้ ในเรื่องในเรื่อง
เฮ้ยแต่แต่แต่ของของจริงมันจะเป็นอย่างงี้เนี่ยสมมติว่าระหว่างนี้ใช่ไหม
อืม
สมสมมติระหว่างนี้เฮ้ยมึงเงียบ
อย่าบ้าไหม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เดือดเดือดเดือด
อย่างทำต่อยดิ
ไอ้เหี้ยกูแม่งไม่พอใจไง
หลัง
ดูดิดูมันพูดดิ
หลังเกิน
ไอ้เหี้ยกูใส่ยัดไปเยอะนะ
ของจริงคือโต๊ะมันจะยาวอย่างงี้ใช่ไหมเดี๋ยวไปยาวแล้วจะมีป้ายตรงนี้
อ่า
มึงต้องทำนะป้าย
อ่า
ต้องต้องมีป้ายตรงนี้ปุ๊บแล้วก็มองไม่ต้องมีให้เขาเห็นแล้ว
ไม่เดี๋ยวตุนหลังร้านเอา
โอเคโอเคโอเคไอ้นางแบลขวดมาวันนี้เดี๋ยวมึงลองไปพ่อค้าก่อนดิ
ที่มีโดนยกหลายอย่างเลย
ไปถึงวันจริงมันต้องไปช่วยมึง
มันต้องมีลูกมือ
เออมึงต้องซ้อมก่อนในการมีลูกมือสมมติอันนี้มีน้ำนะ ว้าว
โอ้ด่าแล้ว
เด็กเดี๋ยวนี้มันหยาบนะเว้ย
มึงอยากโดนได้ไงวะสัก
โอ้ยหลังมึงก็จะเป็นเกย์ได้นะไอ้ควาย หมากัดมึงตายนะเว้ยน้อง เอาอะไร แล้วเตะเข้ามาทำไมอ่ะ เอ้ยเป็นของพวกกูแล้วออกไปเลย ถ้าเข้าเขตนี้กูไม่ให้ออกไปเลยออกไป นี่ไอ้หลังอ่ะสมมติว่าเป็นลูกค้ามึงมึง
แล้วพ่อค้ายืนอย่างเงี้ยพ่อค้ายืนอย่างเงี้ยนะ
ฟังก่อน คือการเป็นพ่อค้าเนี่ยมึงต้องต้องเจอลูกค้าหลายรูปแบบมึงต้องรับมือให้ได้มึงต้องเจอลูกค้าที่กวนส้นตีน
ขา
อืม
เจอลูกค้าที่ดีลูกค้าที่อะไรหลายๆอย่างอ่ะมึงต้องเจอมึงต้องเป็นพ่อค้าดีอ่ะอย่างแรกเลยมึงเจอลูกค้าเด็กเกรียน
เมา เด็กอายุไม่ถึงสิบ
อ๋อมีขายวะ
โอ้โห
ไอ้นี่มึงทั้งเกรียนทั้งปีนเกลียวทั้งอะไรมาหมด
การเป็นพ่อค้าต้องแบบ อันนี้ก่อนเขาเรียกว่าอะไรต้องแบบ
น้อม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 
เออน้อมน้อมอ่ะ
น้อง
พ่อค้ามีขายวะ
โอ้โหน้องชาย
โอ้โหน้องชาย
เฮ้ยอย่าเรียกลูกค้าว่าน้องชายต้องเรียกพี่ไว้ก่อน
โอเคโอเค
ไม่ต้องเรียกพี่ไว้ก่อนเราต้องต่อให้เขาจะอายุมากหรืออายุน้อยต้องเรียกพี่ไว้ก่อนอ่ะโอเคหนึ่งสองสาม
เอ้ยมึงมีอะไรขายมึงเนี่ย
มึงเริ่มหยาบขึ้นเรื่อยๆแล้ว
พี่ชาย เออ พี่ชายพี่โอ้ผมมีแต่น้ำกระท่อมอะครับพี่เอาพี่พี่เอาง่ายๆเลยพี่จะเอาแบบแบบนี้ไม่ปรุงพี่
อ่ะ
มันเป็นรูปเลยเหรอ
เป็นรูปเลยเหรอ
ไปกินบะหมี่มา
เออไอ้เหี้ย
เป็นรูป
ไว้ไว้ไอ้ไม่แดกไอ้เหี้ยสำหรับมึงหน้าตายมึงไม่ต้องกินต้มแดกนม
อ่าอ่า
อย่างไรกูแดกในโรงเรียนนะ
เอา
หลัง
ไอ้หลังถ้ามึงรักสุขภาพมึงเข้าไปข้างในพวกกูไม่ อันนี้คือผ่านไปละมึงถือว่ามึงยังรับมือได้ไม่ดีเท่าไหร่ต่อไปคนกินต้มของจริงมาซื้อ
ไง เฮ้ยมาแล้ว
เพราะว่าคนกินต้มของจริงจะมีศัพท์อะไรบางอย่างที่แบบว่ารู้เรื่องอ่ะจะถามแบบรู้ไปครับลูกค้า
เอ้ย
เมาอันนี้เมามาเลยเมาเมา
ยันมาเลยอ่ะอ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่โอ้ยพี่ชาย
มีมันมีมีแบบยันยันไหมน้องยันยันเขาแบบ
มีมีครับพี่มี
เขาแบบยันยันเลย
เฮ้ยมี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  ได้ได้ได้เดี๋ยวผมเดือนให้พี่เอากี่ขวดเอางี้ดีกว่าพี่เอากี่
เฮ้ย
เอาเอาเอาโหลหนึ่งเลยโหลสิบสองขวด
ขวดขวดร้อยครับ โหลหนึ่งสิบสองขวดนะพี่
สิบสองขวดมีส่วนลด
เอางี้สองพี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ นี่เมาเท่านี้แล้วเลย
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคำคำ
ลูกค้าไม่ได้นะครับอย่างเงี้ย
พี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เต้นเต้นพ่อค้าไม่ปักหลักเหรอ
โอ้ย
เออเต็นท์โอ้เพิ่งเปิดวันแรกเหรอ
ไม่ได้นะอย่างเงี้ย
ใช่ครับพี่ชายเปิดวันแรกเลย
โอ้ขอให้เจริญเจริญเด้อ
ยังยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่พี่
สิบสองขวดอยู่ไหนล่ะ
ได้
สิบสองขวดอ่ะ
พี่เดี๋ยวงี้พี่บ้านพี่อยู่ไหนเดี๋ยวผมไปส่งให้ดีกว่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถือไปเองเอามาสิบสองขวดตอนนี้
เอาพี่เอาไปขวดก่อนกินแก้เครียดก่อน
โอ้ไม่ได้ดั่งใจเลยวะเนี่ย เร็วๆสิบสองขวดตอนนี้อันนี้ขาดอีกสิบเอ็ดขวดขึ้นมาสิบเอ็ดขวดต้มยัง
ที่ดีพอแล้วมั้ง สาธิตแค่นี้นิดหน่อยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
ต้มยังเนี่ยมาช่วยขวดเดียว
เฮ้ยไอ้โอ้เวียยังรับมือไม่ได้ว่ะ
เออ
เห็นไหมเนี่ยเขาต้องการสิบสองขวดเลยด้วย
สิบสองขวดเลยเนี่ยแล้วต้มมาแค่ขวดเดียวอ่ะ ไปต้มเร็วเร็วเดี๋ยวช่วยยีเร็วเร็ว
ไหนไม่ปัญญา
เฮ้ยอย่ายั่วยีอีกแล้วสุด
มึงท้องอืดเหรอ
เร็ว
ไม่ซ้อง
ไปเข้าน้ำ
ไม่ได้ปวดขี้
เรื่องปวดอะไร
ปวดเยี่ยว
น่าจุกด้วยตรงนี้น่าจุกด้วย
เดี๋ยวกูจะเป็นแบบว่าอาจจะจะจำลองคนไม่เคยกิน
มือใหม่มือใหม่
มือใหม่แล้วอยากลองคนมือใหม่ต้องเวลากินมึงต้องหาร้านที่สะอาดนะไม่ใช่ว่ามึงไปกินมึงจะเป็นเหี้ยน้ำท่อมแม่งไม่ดีอยู่แล้วใช่ไหมมึงไปเจอร้านสกปรกที่เขาใช้ส้นตีขยี้ขยี้อะ
อ่า อืมอืม
อืม
หนักเลยอันนี้ว่ะผมเดินเข้ามาเลยผมเป็นแบบนักเรียนเนิร์ดมาเลย
ถือกระเป๋าสะพายข้างมา
ไอเนิร์ดไอเนิร์ดอยากลองของเมา มาแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับคุณพี่ พี่มีมีมีอะไรขายครับพี่
น้ำกระท่อมครับ
ขอดูหน่อยครับพี่
ได้ครับผมนี่อันนี้เพิ่งต้มเสร็จใหม่ๆเลยนะครับอ่า
อืมมัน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 รสชาติเป็นยังไงครับพี่ผม
ปกติเรากินรสชาติไหนครับ
ผมไม่เคยทานเลยครับพี่
เดี๋ยวผมแนะนำเป็นตัวอ่าอ่อนๆไปก่อนแล้วกันเนาะแบบว่าไม่ยันมากไม่เมามากอันนี้ก็เป็น
นะครับ อันนี้ตัว
เฮ้ยพี่บาหายไปไหนอะ
เอ้ยเงียบเงียบน้องเดี๋ยวพี่เตะปาก
ใช่พี่จัดการหน่อยพวกไอ้พวกเด็กเกรียนข้างร้านผม
นะครับ แล้วสองสองสองขวดนี้ต่างกันยังไงครับพี่
อันนี้จะอันนี้จะดีกรีมันจะน้อยกว่ามันมันจะอ่อนกว่าอันนี้จะเป็นแบบพวกข้นๆน้ำแข็ง
ดีกรี ครับ ครับผมผสมอะไรครับ
อันนี้เป็นโออิชิกับน้ำตาลสดครับผม
น้ำตาลสดครับ
อันนี้ผสมเอ่ออันนี้ก็เป็นแบบว่าพวกรุ่นใหญ่เขากินกันก็จะมีขี้ถนน
โอ้
หลอดไฟ
ให้ผมเล่นตัวนี้เลยแล้วกัน
แล้ว
เล่นตัวเมา
เฮ้ยไม่ได้ยังเล่นไม่ได้ตัวเนี้ย
โอ้สมมติผมผมกินสูตรนี้ไปคือว่าผมผมก็จะปกติก็จะกินได้เรื่อยๆแต่อันนี้ถ้าผมกินผมผมผมน็อกแน่ใช่ไหมครับ
ใช่มันก็เหมือนกินเล่นใช่อันนี้เขาไว้กินแบบว่าพร้อมนอนอะไรอย่างนี้
อันอันนี้มีอะไรบ้างนะครับ
กินที่บ้าน อันนี้มีขี้ถนนหลอดไฟแล้วก็ยากันยุง
อืม แต่นี่ก็คือเป็นโออิชิเป็นน้ำตาลปกติ
ปกติครับผมอันนี้ก็เป็น
ใช่ไหมครับ แล้วนี่เวลาเวลาพี่ต้มพี่ต้มนานนานไหมครับ
สองสามชั่วโมงอยู่ครับผมก็จนกว่ามันจะเดือดแล้วก็น้ำจะลดประมาณนั้นครั้บผม
สองสามชั่วโมงเหรอครับ โอ ครับพี่
ผมใช้กรรไกรตัดนะครับไม่ได้ยี่ไม่ได้ใช้ตีนเหยียบไม่ได้ปั่นอะไรเลย
อ๋ออันนี้คือต้มแบบสะอาดเลยใช่ป่ะครับ
สะอาดครับสะอาดก็กรองสามรอบขึ้นไปครับ
อื
ใช่ครับ
ม
บอกมันกลับไปดมเคเหมือนเดิมดีกว่า ทรงมันเหมือนคนดม
เฮ้ยพี่พี่
ไอ้ดมเคเหรอ
เคอะ
พี่พี่พี่เปิดวันไหนบ้างอะครับ
ก็เปิดทุกวันนะครับผม
ค่าที่พี่จ่ายที่ไหนครับ
ก็
อ๋ออันนี้เจ้าของตลาดให้พี่มาผมผมพูดตรงผมเป็นสอหออะยกร้านเลย
ร้าน ใช่
<laughs> ผมปลอมตัวมา
เฮ้ย โอ้พี่
ผมมา มาสอบถามสรุปแล้วผิดกฎหมายแต่ยากันยุงนี่คือผิดละไป
โอ้ยโอ้พี่เล่นแรง
ไปยกร้าน
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยร้านพัง
เป็น สรุปผมเป็นสอหออย่างนี้เหรอผมไม่ได้ติ๋มหรอกผมผมกินมาแล้วตอนนั้นแล้วแต่นี่คือตลาดเนี่ยเขาไม่ให้ขายของผิดกฎหมายออกไป
ผมช่วยยกไหม
ผมก็เป็นสองเหมือนกัน
เอ้า
เอา เอาเก็บของครับเก็บของขึ้นรถเลยครับขึ้นรถเลยครับเล่นขึ้นไปด้วยครับ
อย่าอย่าอย่า
ไป
อย่าเอาโต๊ะผมไป
ไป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 ขึ้นรถขึ้นรถ
ไปกดมาหมดแล้ว
แย่งไม่ได้สามทีไป
โดนรื้อร้านเนี่ย
ขึ้นมา นั่งลงไอ้จัด
เพิ่งเปิดวันแรกครับ
ห้าปีมึงต้องติดแน่ๆฮะ
โอ้โหนี่น้ำท่อมเหรอเนี่ย
เอ้านั่ง
ถ้าจะรู้ว่าจะติดนานขนาดนี้กูขายยาไม่ดีกว่า
ยาสองปียาคูทับที่ เฮ้ยมึงเอามานี่เลย ไปขึ้นรถจะไม่ต้องขายอีกมึงไม่ต้องร้องมึงอายุเท่าไหร่เนี่ยมึงมาขายเนี่ย
สาร
สิบสองครับ
โอ้โห สถานพินิจเด็กเด็กกำพร้ามึงโดนแน่นั่งลงไป แล้วมึงชี้ มึงชี้ โอ้โหนั่งสาร
เอาไม่ได้เลย
เทศกิจนี่มันเอาจัดเลย
โอ้โหขาดหมดแล้วของกู
จะเอาไม่ได้ไหมตอนนี้
แล้วกูเอากลับไงเนี่ยทีนี้
ทำงี้แล้วก็ชี้นี่ไอ้หลังพาดหัวข่าวดิ
เปิดบาร์ดู
ไอ้หลังพาดหัวข่าวเนี่ยมึงต้องพาดพาดหัวข่าวว่ามัน
อ๋อมันนี่มีผู้บุกรุกนะครับไปเออไปขายน้ำกระท่อมในตลาดที่ห้ามขายนะครับ
บังไอ้บังมันเป็นนักข่าว
ข่าวไหนเนี่ย ลงที่ตุรกีเหรอพอเลยไม่ต้องขายเลยนะครับ แล้วมาขายเนี่ยมาขายได้ยังไง
เจ้าของตลาดเขาอนุญาต
แล้วทำไมถึงถึงเลือกที่จะขายน้ำท่อมทำไมถึงเลือกอาชีพนี้ทำไมอายุสิบสองถึงถึงถึงมาขายของทำไมไม่แบบอยู่กับพ่อแม่พ่อแม่ไม่ได้ให้เงิน
แล้วกูช่วยพ่อแม่มันผิดตรงไหน <laughs> เออแล้วกูช่วยพ่อแม่มันผิดตรงไหน
อันนี้นี่คือซ้อมเลยสมมุติมึงโดนจับมึงต้องพูดอย่างนี้
โอเค
<laughs> อันนี้คือคือกูซ้อมให้มึงหมดแต่กู training ให้มึงหมดแล้วเนี่ยทั้งเรื่องการขาย
อ๋อเหมือนกูซื้อแฟรนไชส์มึงอะ
<laughs> เรื่องการขายเรื่องการตั้งเต็นท์เก็บเต็นท์เรื่องขวดเรื่องการคุยกับลูกค้าเนี่ยกู train ให้มึงหมดจำลองว่ากูเป็นเทศกิจเป็นสหที่มาจับมึง
ครับ อ่ะ
อ่ะ ทำไมถึงเลือกมาขาย
ก็ผมไม่มีเงินนะครับ
แล้วซื้อเต็นท์ซื้อเต็นท์ไม่ได้ไงไม่มีเงินซื้อเต็นท์
เดี๋ยวทำไมไม่ทำอย่างอื่น เออ
เขาให้มาครับ
ใครให้
เทศกิจ
ไปเรียก <laughs> ไปเรียกมา
นี่แหละมึงอ่ะคนให้กูกลางให้ด้วยแล้วมาทีนี้มาจับกูโคตรเหี้ย
มึงไม่ผ่านละแฟรนไชส์เนี่ยกูไม่ขายให้มึง
ไม่ขายก็ไม่ขายเออ
<laughs> อ่ะ
กูก็ไม่เอาแค่นั้นแหละ
มึงกลับไปได้ละอ่ะไอ้เหี้ย มึงแม่ง มึงไปเลยไอ้สัตว์
นี่นะพวกทรงเงี้ยเดี๋ยวพอไล่พวกเนี่ยไล่คนขายเสร็จเดี๋ยวแม่งเอามาขายเองตรงเนี้ยกูรู้เลย
เฮ้ย
พอพอเห็นว่าแบบขายดีอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมีอีกอย่างหนึ่งเตรียมเต้นออกมากลางเลยขายข้างทางก็ได้เดี๋ยวมึงคุมตรงนี้เลย
เหตุการณ์แบบนี้ผมเคยเห็นเลย
เดี๋ยวมึงนั่งนี่เลยนะมึงไม่ต้องอะไรมาก
พี่กูเริ่มเหนื่อยแล้วมั้งไอ้ดู
ประกอบคนเดียวไม่ได้ แรงหมด
เดี๋ยวดึงเข้าเดี๋ยวดึงออก
นี่นี่นี่
อ่าเรือลูก
คุมคุมรถคุมรถเลย นี่เอาเดี๋ยวมึงนั่งขายตรงนี้เลยนี่สมมติที่เป็นกล่องโฟม อ่ะ
ขวดกูตกหกหมดแล้ว
อันนี้คือคือเทรนอีกอย่างหนึ่งคือขายหลังรถอันนี้จะไม่ไม่เปลืองเนื้อเนื้อที่
อ่ะ
เนี่ย มานั่งขายตรงนี้ มาอันนี้คือจะเจอจะเจอลูกค้าที่เป็นพนักงานโรงงานแล้วทีนี้หลังขับไปทำทรงขับรถ
แง่ แง่
รุ่นอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ไปเออ
พี่เอามีน้ำส้มขายไหมพี่
มีครับผม
เอาเอามายี่สิบขวดพี่ มองคุยอะไรเอามาดิ เอามาดิ เหี้ย
ไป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 เย้อันนี้อันนี้จะเจอมึงต้องทำอย่างนั้นนะถ้าสมมติเจอคือยี่สิบคนนี่คือปั่นแล้ว
เออปั่น
อันนี้คือกลัวส้นตีนแล้วอันนี้คือปั่นแล้วมันไม่จ่ายจริงเด็กอย่างเงี้ย
แล้วถ้าเนี่ยเมื่อกี้กำลัง ก็กำลังดูอยู่ว่าถ้าสมมุติมันสั่งมันบอกยี่สิบขวดพี่เดี๋ยวกลับมาเอาเนี่ยกูว่าไม่ใช่ละ
คือทรงบิดแล้วต่อไปจะเป็นอันนี้เอ่อคนขับสิบล้อเนี่ยซื้อจริง
โอ้ย
มาคนขับสิบล้อ
โอ้ยดิกดิกมาเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
อ๋อมีน้ำท่อมขายไหมครับ
โอ้มีครับผมเอากี่ขวดดีครับ
เอาเป็นฝาน้ำเงินครับ
ได้ครับผมอันนี้ฝาน้ำเงินครับ
ครับผมมีขี้ยางพอกไหม มีปะครับ
ไม่มี
มีปะครับเอามาให้ได้ครับผมผมไม่สน
ก็กูไม่มีอ่ะ ก็กูไม่มี
นี่อันนี้ก็ได้แล้ว
กูไม่มีไอ้สัตว์
เฮ้
เออนี่ตีลูกค้า
ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิเอามาดิเอามาดิเฮ้ยเอามาดิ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 
กูเนี่ยกูเนี่ยคือเทศ
อย่าไปลงนะลูกพ่อค้า
แล้วเมื่อกี้บอกกูทำอย่างนี้
เฮ้ยไปไปไปเก็บของไปไอ้สัตว์กลับบ้านไปหาแม่มึงได้แล้วป่ะ
เก็บ
ไป กูไม่เอาละไอ้เหี้ย พวกค้าอย่างเงี้ยกูไม่ชอบมึงอายุเท่าไหร่
สอง
ไปกลับไปอยู่กับแม่มึงไปไปมึงเก็บของแล้วไปเก็บการสติกูไป
มึงเลิกขายไปเลยนะ
ไม่ต้องขายแล้ว
ของเนี่ย
ไป ไอ้เหี้ย ทุเรศทำร้ายร่างกายลูกค้าได้ไงวะ
เออตบกูด้วยผมไม่สน
มีอ่ะ ก็กูไม่มี
ไป
ไม่ต้องร้อง
มึงจะไปยังไงกันแล้วเถอะมึง
ไป
ไป ออกไป ไปออกไปไป
ได้
ไปท่าไป
ไอ้เหี้ยไม่อยากให้กูเห็นอีก
ขายดีนะ ฮะ ดูดิเหี้ย
หอยแมงภู่ ขายหอยแมงภู่
มึงเป็นไร
โดนกันไล่กระทืบมา
ใครไล่กระทืบมึง
ไม่ขายทับที่แล้วพี่ผมไม่รู้ครับ
น่าสงสารอยู่ไหม
เอางี้กันเองเช่านี่แล้วกันพี่ให้เองอยู่กระจายไปก่อนหกเดือน
โอ้โห
มาจำหกเดือน
นี่มัดจำไม่เยอะครึ่งปีแล้วหน่อยพี่
เออก็จะอยู่ด้วยกันยาวๆวันละแปดร้อยห้าสิบค่าที่ น้ำไฟต่างหาก
โอ้โห
เอาไงเอาจะพูดจริงๆพูดกว้างๆพูดแบบไม่ได้อวยอะไรนะคือในปาจีนเนี่ยเองอยู่ได้แค่ตลาดเนี่ยเพราะว่าตลาดอื่นพี่พี่พี่เล่นหมดคือไอคนที่กระทืบเองก็คือน้องพี่นี่แหละเองต้องอยู่ตลาดนี้เอามาแปดร้อยห้าสิบหกเดือนเอาเข้าไปทีนี้
เอ้ย
ขายได้อยู่แล้วตลาดเนี่ยต่างชาติเยอะ
ขายได้อยู่แล้วเออ
ต่างชาติเยอะ
ไปพี่ไปเอาเงินกันมันนะ
เออเดี๋ยวโอนมาบัญชีพี่
ได้ครับพี่
พี่ส่งเลขให้ สรุปเองอยู่นะ
ครับพี่
หกเดือนอยู่กันยาวๆวันไหนวันไหนที่เองไม่มาขายหรือเองป่วยอย่างงี้พี่พี่ก็ต้องหักเงินเองด้วย
ก็เก็บเหมือนเดิมอ่ะหกเดือนอ่ะ
ก็คือ
เก็บตลอดทุกวันอ่ะ
อ่ะใช่เองขายได้อยู่แล้วเองขายไปแล้วกี่ขวดล่ะ
ได้สามร้อยพี่
เชื่อเออไม่เป็นไรหรอกเข้าเนื้อเองห้าร้อยกว่าบาท มันจะดีขึ้นเรื่อยๆเชื่อพี่ตลาดพี่ไม่ไม่เคยเงียบ
อืม
มีวันนั้นแหละที่เงียบเองมา <laughs> มีวันนั้นแหละที่เงียบเนี่ยเชื่อเชื่อเชื่อพี่ยังไงตลาดพี่ก็ขายดีมัน
ติดเทรนเป็นเทรน
<laughs> พี่เรียกแบบอินฟลูเอนเซอร์มาถ่ายคลิปแบบว่า
พวก TikTok พวกพี่เสือมามาบ่อย
อืม
อื
<laughs> แล้วก็พวกนายอั๋นอะไรเงี้ยมา
ม
ใช่
ชิมพี่กินโอ้
บลงว่ากูมายกหน้าง่ายเองเออเพราะว่าพี่ร้องอะ
เออ ของเองอะพี่พี่พี่ลองลองชิมไก่นี่แล้วพี่พี่พี่ว่าแบบมันขาดหลอดไฟ
ล่ะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่เพราะ
แล้วรสชาติที่พี่ขอไปคือที่ยางป๊อกอ่ะที่ขอ
เออ
ได้ผมจะให้
เพราะว่าสูตรที่เองพี่กินไปเนี่ยมันมันได้กลิ่นยางมะตอยเยอะไปหน่อยเองต้องลดตรงนี้ลง
ใช่
ได้ได้พี่
เองอยากได้ของสดป่ะพวกยางมะตอยอ่ะเนี่ยเขาเพิ่งทำถนนเนี่ยตรงทางไป
อันนี้ อืม
โอ้ยโอ้ย
ปราจีนอ่ะ
ได้เลยพี่เดี๋ยวผมจัด
ยังไม่มีเส้นเหลืองเลยนะ
เออ เออ
ได้เดี๋ยวผมจัดให้
แต่กำลังดีเลยอ่ะ
เองไปโกยไม่ได้เลยมันยังไม่แห้งมาโอนมาเลยหกเดือน
โอ้โห
มัดจำเลยไหมเนี่ยเดี๋ยวส่งเลขให้เลย
เดี๋ยว เดี๋ยว ขอขายสักวันสองวัน
เฮ้ยแล้วสมมติเองเองขายแล้วเองบิดพี่ล่ะ
ไม่ไหวจริงพี่ถ้าหกเดือน
อ่าไม่ไหวเองก็อยู่อยู่ในโลกนี้ไม่ได้แล้วแหละ
โอ้โหพี่จะฆ่าเลยเหรอ
พี่ พี่เอาเองตาย
แค่เรื่องน้ำท่อมอยู่นะพี่
พี่เล่นเองตายอย่างงี้ว่ะเอางี้ว่ะพุ่งตกติดบอลเอามา
คือจะเอาตังกู
ไม่ใช่ตลาดพี่หรอกพี่ขอตังค์นะ
โอ้โห จะเอาตังกูอีก
เออเร็วๆโอ้เดี๋ยวพี่ติดบอลไงนี่พี่เล่นไงนี่มา
ผมติดสล็อต
โอ้โหแต่ละอย่างนี่มีแต่การพนันทั้งนั้น
อืม
เอางี้พี่มาขายน้ำท่อมกับผมบ้าหุ้นกัน
ไอ้เหี้ยพี่ไม่มีเงินทุนว่ะงั้นเอางี้ดีกว่าตอนนี้พี่ยังไม่มีเงินหรอกแต่วันหน้าข้างหน้าพี่มีแน่ <laughs> คือตอนนี้พี่ติดค่าบอลเขาอยู่ห้าหมื่นกว่าบาทพี่ขอยืมร้านน้ำท่อมน้องไปเซ้งได้ไหม เอาไปเซ้งก่อนแล้วลดน้องแหละพี่ขอยืมก่อนเดี๋ยววันข้างหน้าพี่มีเงินแน่ยังไงพี่ก็ต้องคืนน้องอยู่แล้ว
แล้วกูไม่ใช่คนสร้างที่ด้วยอ่ะเออแล้วร้านกูเนี่ยกูมาขอเช่าที่ก็ไม่ใช่ของตัวเอง
เอางี้ว่ะมึงคบกับกูไม่ได้แล้วถ้ามึงไม่ให้กูเอ้ามึงอยู่ไม่ได้แน่
มันก็เรื่องของมึงจะเอาแต่ตังกู
มึงไปคิดอย่างนั้นน่ะ
แล้วมึงคิดไงกับกูอ่ะ
เออ
เอาถ้ามึงไม่ติดพนันบอลมึงไม่รู้หรอกมึงลองไปติดดูไหมล่ะ
เออ
แล้วมึงจะไปเล่นทำไมเออแค่นั้นเอง
ผัดก็ผัดเขาไม่ได้
เออ
โดนเขาตามตัวอยู่
เอานิ้วกูไปนิ้วหนึ่งแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ย
นี่เลยเหรอ
พรุ่งนี้มันเอาอีกนิ้วแน่ถ้ากูไม่ไม่จ่ายอ่ะอันนี้คือที่พูดพูดไปคือทดสอบมึงเนี่ยมึงจะเจอคนหลายรูปแบบแล้วมึงจะเจอคนติดบอลอย่างกูด้วยในชีวิตเขาดูดิเดี๋ยวมึงเจอแน่แล้วเขาจะมายืมเงินมึงมึงห้ามเลยนะ
มึงต้องเจอคนยืมยืมน้ำไปกินแน่
มึงมึง อืม
แน่นอนแหละ
มึงอย่าเลยนะไอ้สัตว์
ห้ามไม่เซ็นนะ
มึงมึงอย่าให้เขาไปตัวเปล่ามึงก็ให้เขาเซ็น เพราะมันเป็นลูกค้าชั้นดีนะเว้ยเขาเซ็นนี่เขาหมายถึงว่าเฮ้ยไอ้ร้านนี้เซ็นได้อ่ะเชื่อถือได้แล้ว ให้เขาเซ็นไปก่อน
เออ มันก็เซ็นทั้งปีอ่ะ
ขวดแรกสองขวดแรกสามขวดแรกให้เขาเซ็นไปก่อนเซ็นจนมึงเอือมอ่ะถ้ามึงเอือมเมื่อไหร่มึงทวง
อ่า
ต้องรอตัวเองเอื้อมด้วย
ต้องรอมึงเอือมเพราะว่าพอเวลาเอือมอ่ะจิตใจมนุษย์มันจะสั่งให้แบบกูไม่มีเงินแล้วว่ากูต้องทวงละเนี่ยถึงตอนนั้นแหละมึงทวงเลยแล้วมึงจะหาตัวมันไม่เจอละเพราะว่ามันใช่มันจะหนีมึงอันนี้คือมึงห้าม
คือมันจะหนีมึงไปแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
อันนี้คือข้อห้ามมึงห้ามให้เขาเซ็นเด็ดขาด
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
ไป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 ช่วยแม่มึงขายของต่อไป อันนี้มึงพักไว้ก่อนเลยปีหน้าค่อยเริ่มอย่าลืมนางกวัก
ได้ได้เดี๋ยว
ห้าอันแล้วก็แมวอีกห้าตัวปักคงปักคำอะไรมึงต้องมีให้หมดปลักขิก
ซื้อของพวกนี้หมดกูเจ๊งเลยเนี่ย หมดแล้ว
อ่ะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไม่คือของอย่างเงี้ยคือมึงต้องเซ็น
รู้แล้วรู้แล้ว
แล้วแล้วร้านมึงต้องไปตั้งแถวปวกพญาปวก
โอ้โห
เอาอะไรไปเส้นเขา
ตั้งแต่ความครั้งไม่ได้วันไหนกูลืมมาก็กูตายว่างั้น
ตั้งข้อมจอมปลวกเลยแล้วนั่งครับ
เออ
แล้วมึงขุดจอมปลวกให้เป็นเก้าอี้ของมึง
โอ้โห
เออเป็นบัลลังก์ เออ
นี่กูถามจริงๆเลย กูได้สาระเหี้ยอะไรจากวันนี้มาพี่อะ แล้วแถมกูต้องแบกขวดมาเออ แล้วมานั่งแพร่มนี้อะไรมันจอมปลวกก็ไม่รู้
อ่ะ อ่ะและหลายคนเป็นสิบเจ้าที่เขามาเขาได้อะไรกลับไปทั้งหมด ความรู้อ่ะคือกูพูดอ่ะพวกกูก็พูดไปเรื่อยๆมึงอ่ะในการที่กูพูดเป็นยี่สิบสามสิบนาทีมึงต้องคิดวิเคราะห์เองว่าเอ้ยสาระตรงนี้นี่หว่ากูหยิบมาใช้
ตรงไหนที่ใช้ได้บ้าง
<laughs> อย่างเช่นไอ้ไอ้ตรงตรงแมวตรงนางกวักเนี่ยมึงเอาไปใช้มึงยังไงมึงก็เจริญ
ลองต้องเลือกด้วย
โอเคโอเค
เออ
ขนาดมันขายของมันยังไม่ใช้เลย
เออ
เนี่ยใส่เสื้อผ้าเนี่ย
ใช่ใบกระท่อมเนี่ยมันมีหลายพันเนี่ยมึงจะเอาของกูด้วยไหม
มีอีกเหรอ
ก็กูก็ปลูกไว้มึงจะเอากี่โลล่ะมึงก็เอาตังค์มาก่อนหกเดือน
คือมึงต้องเอาอะ
เออเอามาก่อน
ไม่ผมสั่งมาแล้ว
แล้วมึงไปสั่งที่ไหน
ก็เพจออนไลน์
แล้วมันจะเหมาะกับขวดได้ยังไง
มึงย้ายกูเอาใบกระท่อมยัดลงไปในขวดนี่ไง
ไม่ใช่
มึงหมายถึงอะไรเนี่ย
ขายลำไยมันจะมีเนื้อลำไย ขายน้ำท่อม มันต้องมีเนื้อน้ำท่อมสัก
เนื้อหนังท้อง
อ๋อคือว่า
เป็นเกล็ดเป็นเกล็ด
เออ texture ของมัน
เออมันต้องมี มันต้องมีคนเคี้ยวบ้าง เด็กรถรถเหยียบ
เออแล้วโลโก้เป็นยังไงบ้าง
ปิดเพจหนีไปแล้ว คือก็ไม่ใช่กูจะบอกมึงเลยเนี่ยที่กูนัดมึงมาวันนั้นมาคุยกันเลยคือเขาปิดเพจหนีไปแล้วแล้วก็กูก็ไม่รู้จะเอาเงินคืนยังไงก็ช่างมันแล้วกันพันสอง
โอ้โห มึงจะใช้คำว่าช่างมันที
มึงก็ไปเริ่มมึงก็ไปเริ่มต้นใหม่แล้วมึงก็ไปทำอะไรของมึงแหละมึงก็ไม่ต้องมาหาพวกกูแล้วเพราะกูก็ไม่รู้จะช่วยอะไรมึงละ
โอเคโอเค กลับแล้ว
ไปเจอกัน
มันคงหมดเวลาแล้ว
ไอ้หลังอย่าแทงนะถ้ามันโดนหน้าพวกกูนะมึงเสร็จแน่
มันจะแทงไงปิดขึ้นมามันเลย
มึงยังไม่เคยเห็นตอนมันแทง
ผมเคยผมเคยแทงใส่หน้าอกพี่ตีด้วย จริงทำพี่ตีดูดิเนาะพี่ตีตอนนั้นอ่ะ
เอ้ยพอแล้วไปแล้ว
เริ่มขายวันไหน ไม่มีกำหนดด้วย
มึงต้องลองฝึกต้มก่อน
ต้มแบบกูต้มเป็นเออ แดกทุกวัน
อ่ะมึงต้มแล้วเวลามึงกรองมึงก็ต้องกรองให้สะอาด
กองพี่จะกองอะไรอ่ะ ชุด กองยาว
เนี่ยอย่างเงี้ยดูดิ
อืมมันเออเงี้ยแหละ ขายไม่ได้หรอกไอ้ส้นตีนเลิกซะ
ไอ้คิดฟังกูนะแค่มึงคิดก็เจ๋งละ
โอ้โห อวยพรมั่งก็ได้
อืม อ่ะขอให้มึงขายดีอ่ะ
แค่มึงคิดก็
ขอให้มึงขายดีอ่ะ
เออขายได้นะมึงอะไปขายเถอะไป ไอ้เหี้ยที่มึงอยู่ได้
พี่ตี อุ้ยอุ้ย
ถ้ามึงขายได้ก็เก่งละเชื่อกูดิเพราะแถวนี้ไม่มีคนอยู่รอดเพราะทำทำตียังจะถ่ายอยู่ใช่ไหมครับ เนี่ยนี่นี่ TikTok ลูกค้า TikTok ชอบดู
เราจะมาเลือกชม
มึงกลับไปได้แล้วป่ะ ตีหมุนได้หน่อยเดี๋ยวหมุนแบบ นี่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  นี่อย่าตัดทิ้งนะกูชอบ
อุ้ย หมุนเลยเนี่ยมันขูดจมูกอ่ะ
เฮ้ยพอแล้ว